ทุกคนใครมีปัญหาจุกจิกกวนใจแบบแม่มั่ง แล้วแก้ปัญหายังไง แม่ต้องตื่นตั้งแต่ตี3:30เช้านี้นะ จากเจ้าแมวซูก้าตัวแสบซีดประจำบ้าน ที่แม่ต้องพาหนี จากแมวขโมยที่มารบกวนกลางคืน ให้เข้ามานอนในห้องของแม่ แม่ก็ยอมรับนะว่าซูก้าเป็นแมวพันธุ์ที่ฉลาด ความคิดซับซ้อนจำลักษณะท่าทางของเราได้เป็นอย่างดี เขาก็พยายามจะปรับตัวไม่ให้ได้รบกวนแม่นะ แม่เองก็พยายามเข้าใจ เขาก็คือแมวตัวเล็กๆ หัวใจดวงเล็กๆ ใช่ไหม แม่ก็รู้ดีว่าจะเอาอะไรกันนักกันหนากับแมว ขนาดคนน่ะที่มีสติปัญญามีสมองใหญ่กว่าตั้งมากมาย ก็ยังมาเบียดเบียนรบกวนได้ และพูดยังไงก็ไม่ค่อยรู้เรื่องใช่ไหม เขาเป็นแมวที่เข้านอนไวติดบ้าน แล้วก็ตื่นเช้า มันก็เลยเป็นปัญหาของแม่ ที่รบกวนเวลาหลับเวลานอนของเราอะใช่ไหม แต่แม่ก็พยายามที่จะยอมรับและอยู่กับมันให้ได้ แม่พยายามเข้านอนให้ไวขึ้น เพื่อจะได้นอนหลับได้อิ่ม แล้วจะได้ไม่หงุดหงิด ก็มีดีร้ายสลับกันมา ถูกใจเรามั่งทำให้เราเดือดร้อนใจมั่ง ก็พยายามอดทนและหาทางแก้ไขให้สถานการณ์ต่างๆน่ะมันดีขึ้น แล้วก็ถูกใจทั้งตัวเราและชีวิตของน้องแมวเองก็ตาม แม่ก็ได้แชทข้อความไปถึงลูกสาวที่อยู่บ้านอีกหลังหนึ่งใกล้ๆกันนะเนี่ยแม่ถูกรบกวนแบบนี้ แล้วก็เปิดไฟหลังบ้านไว้เผื่อพ่อที่อยู่อีกหลังหนึ่งด้านข้างอ่ะเขาก็ตื่นเช้าเหมือนกัน เป็นสัญญาณให้ว่าพอเห็นไฟหลังบ้านแม่เปิดก็แสดงว่าซูก้าลงมาจากบนบ้านแล้ว แล้วก็ให้พ่อเขาไปแง้มประตูหน้าบ้านไว้ให้เผื่อซูก้าเขาจะได้ไปขับถ่ายหรือไปอะไรข้างนอกของเขาอ่ะเพราะรู้อยู่แล้วว่าแมวเนี่ยเขารักอิสระเขาก็ต้องมีโลกส่วนตัวของเขาซูก้าเป็นแมวอินดี้เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็อิสระแล้วก็เจ้าอารมณ์ ลูกสาวก็บอกว่า แม่เข้านอนหลับต่อเถอะหายใจเข้าออกลึกๆ ปล่อยน้องแมวมัน ทีแรกแม่ก็ตอบลูกไปว่า โอเคจ้า แล้วก็พยายามที่จะนอน หายใจเข้าออกลึกๆทำแบบเนี้ย ไปสักพักหนึ่งอ่ะมันประสาทมันตึง มันไม่ยอมที่จะรู้สึกง่วงแล้วก็อยากจะหลับต่อ ก็เลยตัดสินใจนอนหลับ4
แม่
ทุ่มมาตื่นตี 3:30จากห้องนอนว่าเอ้ยมันยังเช้าเกินไป
เตรียมตัวลงมา ก็รู้สึกว่า ก็พอลงมาจาก
ที่จะเปิด
บ้านแล้ว
ไฟ หลังบ้านไว้ทิ้งไว้ใช่ไหม
ทำละส่วนตัวในห้องน้ำ
เราก็ต้องประหยัดไฟด้วย
คิดนั่นคิดนี่
แล้วก็เมื่อเปิดไฟทิ้งไว้นะ
อะไรไปสารพัด
เราก็ยังไม่ง่วง ก็เลยตัดสินใจอ่ะมันอยากจะตื่นก็ให้มันตื่นก็ลุกขึ้นมาทำอะไรก็แล้วกัน
กังวล
เพราะแม่เป็นคนที่ ชอบคิดชอบทำงานชอบสร้างสรรค์ อย่างเช่นเรื่องเกี่ยวกับ ยูทูบเบอร์แบบเนี้ยแม่ชอบ create แล้วก็สร้างสรรค์งาน เสียบปลั๊กกระติกน้ำร้อนเพื่อจะเตรียมกินกาแฟจะได้รู้สึกสบายใจขึ้น แล้วก็ ไปหุงข้าวทิ้งไว้ก็คิดว่า นั่งกินกาแฟได้กินข้าวหอมๆที่กำลังเดือด กำลังหุง ก็จะทำให้เรารู้สึก ผ่อนคลาย สบายใจขึ้นมาได้บ้างแล้วก็พอข้าวสุก ก็ตั้งใจว่าจะได้ตักข้าว สวยร้อนๆ สักทัพพีนึงแล้วก็ใส่ถ้วยเล็กๆเอาขึ้นไปถวายพระ ก็คงจะช่วยทำให้จิตใจของเราสงบ สบายใจขึ้นได้บ้าง เสร็จแล้วแม่ก็นั่งจิบ กาแฟ อุ่นๆชิลๆเจ้าแมวซูก้า ก็วิ่งเล่นอยู่ใกล้ๆเดินไปเดินมาไปกินอาหารบ้างเล่นกอแกกกอแกกอะไรไปตามเรื่องของแมว แม่เองก็นั่งจิบกาแฟไป คิดไปผ่อนคลายไป แต่แล้วก็มี ปัญหาเกิดขึ้นมาอีก กับความ หวงบ้านหวงของของเจ้าซูก้า ซูก้ามีพี่แมวอยู่2ตัว เป็น แมวตัวเมีย คือพี่เบานี่และพี่โคล่าเมื่อก่อนปีที่แล้วเนี่ย ก็จะมี น้องชายตัวผู้ ชื่อน้องแพนด้าแต่ก็ได้ป่วยตายไปหลังพ่อแมวของเขาชื่อแลคคูน ได้ตายไปเมื่อปลายปี67นี่ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้แมวตัวผู้แมวจรแมวขโมย จะเข้ามากวน ในบ้านของเราตลอดเลยเมื่อเหลือแมวตัวเมีย3ตัวพี่น้องอยู่ด้วยกัน พอยิ่งโตขึ้นโตขึ้นก็จะยิ่งสร้างอาณาเขตของตัวเอง หึงหวงการกินหวงอยู่
หวง
ชอบไล่กันโดยเฉพาะเจ้าตัวแสบพูดยังไงสอนยังไง ให้เข้าใจว่าให้รักกันพี่น้องก็ต้องรักกันแบ่งกันกินแบ่งกันอยู่บางครั้งก็จำได้บางครั้งก็ลืม กำลังสร้างอารมณ์ชิลๆสบายใจอยู่แป๊บหนึ่ง ก็เอาอีกแล้วน้องซูก้า แล้วก็นั่งมองอยู่ว่า ซูก้านอนอยู่บนตอเสาไม้ แล้วก็โคล่าก็เดินเข้ามาจากประตู
มาออกมาลูก
แล้วก็มองดูมันก็มองตามเฉยๆนะ แล้วก็ตั้งกล้องไว้ แล้วก็โคล่าก็ไปกินอาหาร กินเสร็จก็เดินออกมา ซูก้าก็มองตามพอมาถึงประตูเราก็ว่าเห็นโคล่ากำลังจะออกไปละนึกว่าไม่มีอะไรละ นึกว่าเชื่อฟังดี ปรากฏว่ากระโดดลงมาขย่ำ โคล่าตรงปากประตูพอดี มันน่าโมโหจริงๆเลย ทำให้อารมณ์เสียแต่เช้าอีกแล้ว ปัญหาพฤติกรรมของน้องแมว เราไม่สามารถที่จะจัดการควบคุมอะไรได้เลย จริงๆนะหลังจากที่เขากระโดดลงมาขย่ำพี่โคล่าของเขาก็แตกกระเจิงออกไปข้างนอก สักพัก ซูก้าก็กลับเข้ามา แม่ก็เลยต้อง อยากรู้อยากถามว่ามันเพราะอะไร ตามคลิปนี้เลย ซูก้า เพิ่งกลับเข้ามาเนาะ แม่อยากถามอะ ทำไม ซูก้าถึง มาอยู่นิ่งๆเมื่อกี้อะ อยากจะรู้ความรู้สึกหน่อย ว่าทำไมต้องกระโดดลงมาขย่ำโคล่าด้วยอะ ทำไมไม่ปล่อยให้โคล่าเข้ามากินอาหารในบ้าน โคล่าก็กำลังเดินออกไปจะออกประตูไปบ้านพี่แล้วอะ ฮะ ทำไมต้องกระโดดลงมาขย่ำโคล่าเขาด้วย แม่สอนยังไงก็ไม่จำ อ้าว ร้อนหู การทำความเข้าใจกับปัญหา
หลบออกไปละ
จะเข้าใจได้มากน้อยแค่ไหนก็ต้องยอมรับ และ รู้จักปล่อยวางถ้าหาก เรา ไม่สามารถที่จะควบคุมปัญหาเหล่านี้ได้ แก้ไขไม่ได้อย่างเด็ดขาดในตอนนี้คงทำได้แต่เพียงแค่ ปล่อยเวลา ไปและ ให้เวลาช่วยเราได้แก้ไขหรือปลดปล่อยปัญหานี้ ได้ สักวันหนึ่งขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชมและรับฟังขอ กำลังใจให้แม่ในการสร้างสรรค์คลิปวิดีโอดีๆมีสาระกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย